สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปรีวิวขนม ทุกคนเคยคิดไหมครับว่าทุกคนมีตังค์แค่ 20 บาท จะเอาไปซื้อขนมเลย์ แต่มีหลายรสเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะเลือกรสไหนนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปรีวิวขนมครับ เป็นขนมเลย์นะครับ มีทั้งหมด 5 รสชาตินะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีรสอะไรมั่ง ถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วว่าคุณจะเลือกรสไหน คุณไปซื้อเลยนะครับ เพราะผมจะทำคลิปรีวิวเดี๋ยวนี้นะครับ รสแรกนะครับ คือรส
Wow.
แผ่นยักษ์กลิ่น extra barbecue นะครับ ก็คือรสบาร์บีคิวนะครับ นี่ เห็นตัวหนังสือกับหน้ากับหลัง รสบาร์บีคิวนะครับ ส่วนรสที่สองนะครับ ก็คือรส sour cream และหัวหอมนะครับ
Wow.
รสที่สามนะครับก็คือรสแผ่นยักษ์รสหมึกย่างออสชิลลี่นะครับ ก็คือรสหมึกย่างนะครับนี่
Wow.
รสที่สี่อันนี้เป็นรส original เลยแบบคุ้นเคยกันดีนะก็คือรสโนริสาหร่ายนะครับ
Wow.
นี่ ส่วนอันนี้ก็คือแผ่นยักษ์รสมันฝรั่งแท้ก็คือรส original เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ใส่เครื่องไม่ใส่อะไรเลยนะครับ เป็นใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะครับ แล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับ ก็คือ การชิมรสชาติเลย์ทั้ง 5 รสนะครับ 1 2 3 4 5นะครับ มาดูกันเลยนะครับกรรไกรนะครับ อุปกรณ์ ครับด้านในแบบนี้นะครับ ก็มันฝรั่งทอดนั่นแหละครับ สีเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นมันฝรั่งทอดที่น้ำหนักสุทธิ50 กรัมนะครับรสแรกนะครับมันๆหอมๆนะครับรสแรก แล้วก็บาร์บีคิวจ๋าเลยนะครับ อีกคำนะครับใช้ได้เลยนะครับ เลย์รสที่เรารีวิวไปแล้ว เราก็จะมาตั้งที่เดิมนะครับ ต่อไปนะครับ เลย์รสที่สองนะครับ นี่ รส sour cream และหัวหอมนะครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แผ่นมันจะเรียบๆ ไม่มีรอยปั๊มเหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้เหมือนจะมี เขาโรยอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ เรามาลองชิมกันดูครับ Sour cream ชัดเจนเลยครับ มันจะมีรสเปรี้ยวๆ หวานๆ นะครับ แล้วก็มีกลิ่นหัวหอมนะครับ อันนี้อร่อยดีนะครับ หอมๆ อ่ะ อันนี้อร่อยมากเลยครับ อีกคำหนึ่งนะครับ มาที่รสต่อไปนะครับ เป็นรสหมึกย่างนะครับ นี่เลยนะครับ สีก็จะน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็คล้ายๆ รสที่หนึ่งนะครับ แต่สีจะจางกว่า ดูซินะว่าจะหมึกย่างแค่ไหน แผ่นก็จะมีรอยปั๊มเหมือนอันแรกเลยนะครับ นี่ กลิ่นมันจะออกเผ็ดๆ แต่ว่ารสชาติมันไม่เผ็ดนะฮะ แล้วก็รสชาติเป็นหมึกย่าง หมึกย่างเลย เยี่ยม มาที่รสต่อไปนะครับ เป็นรสโนริสาหร่ายนะครับ รสโนริสาหร่าย รส original ที่เราก็ต้องเคยกินกันอยู่แล้วครับ ตรงนี้เป็นรสแรกๆ ที่เลย์ออกมาใหม่ จะมีสาหร่ายนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นๆแบบไม่มีรอยปั๊มนะครับ นี่ เป็นเขาโรยสาหร่ายมานะครับ อร่อยครับ อร่อยมาก รสนี้กินที่ไรติดใจทุกทีเลย นี่กินให้ดูอีกครั้งนะครับ มันจะเป็นแผ่นๆไม่เหมือนอันที่แล้วนะครับ ที่มันจะปั๊มมา รสหมึกย่างกับรส บาร์บีคิวครับรสหมึกย่างกับรสบาร์บีคิวมันไม่เหมือนกับรสโนริสาหร่ายตรงที่ มันจะเผ็ดกว่านะครับ รสหมึกย่างกับรสบาร์บีคิว ขออภัยในการที่เสียงดังนะครับพอดีว่าฝนตกครับ ฝนตกหรือเปล่าพ่อ คำนะครับ มาที่รสสุดท้ายนะครับเป็นรส original ดูสินะครับว่ารส original จะสู้กับสี่รสนี้ได้หรือไม่มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับรส original แท้ๆนะครับ เป็นคลิปแรกที่ผมยอมลงทุนนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบ แผ่นๆที่เขาเหมือนจะปั๊มมา แต่ว่า ไม่มีอะไรโรยแล้วครับเหมือนจะมีแค่เศษเกลือนิดๆหน่อยๆนะครับในถุงในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ มาชิมกันดีกว่าครับ ก็ รสชาติดูจางไปเลยนะครับเทียบจากสีรสเนี้ย มันฝรั่งแบบใส่แค่เกลือนะครับ ก่อนที่เราจะมาสรุปนะครับว่าไหนอร่อยที่สุดนะครับ เราจะมาชิมทั้งสี่รสอีกครั้งหนึ่งครับ รสบาร์บีคิวนะครับนี่เทียบความแตกต่างครับรสบาร์บีคิว อร่อยครับ รส sour and cream ครับ ผมพูดนะครับ รส sour cream นะครับ และหัวหอม รสหมึกย่างนะครับ อันเนี้ยกลิ่นแรงกว่าเพื่อนเลยนะครับ กลิ่นมันจะแรงแบบเผ็ดๆหมึกๆอะครับ กลิ่นแรงมาก นี่นะครับ รสโนริสาหร่ายนะครับ ก็ กลิ่นสาหร่ายออกมาเลยนะครับ แต่ว่าน้อยกว่าหมึกย่าง นี่ครับ เลย์รสธรรมดานะครับ รส original นะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่เกลือนะครับ ลองชิมนะครับ กลิ่นมันฝรั่ง อันนี้จะมีกลิ่นมันฝรั่งนะครับสี่อันนี้จะไม่ค่อยมีกลิ่นมันฝรั่ง โดยรวมผมว่าดีทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้เลือกจริงๆนะครับ ผมชอบรส sour and cream ครับ อันนี้อร่อย แล้วก็รองลงมาเป็นอันดับที่ 2 นะครับ ผมชอบรสบาร์บีคิวครับ อันดับที่ 3 ก็คือโนริสาหร่าย แล้วก็อันดับที่ 4 ก็คือ รส original นะครับ Now you know แล้วคุณก็รู้แล้วนะครับว่าผมชอบรสอะไรนะครับ Now you know แล้วคุณก็เอาไปซื้อรส Sour and Cream ได้เลยนะครับ แต่สำหรับคุณอาจจะไม่ชอบรสนี้ ผมว่าที่ผมรีวิวไปคุณอาจจะไปซื้อรสอื่นก็ได้ ที่ผมรีวิวไปทั้งหมดคุณอาจจะตัดสินใจไปรสอื่นก็ได้นะครับ ในห้ารสนี้ผมชอบรสนี้เป็นอันดับที่ 1 ครับ อย่าลืม ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งริงด้วยนะครับ ไปละ